สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกัน ในเรื่องของการดู ดวงนะคะ อันนี้เราจะมีเรื่องของการแนะนำหินด้วยนะคะว่า จะมีหินมงคลที่เราควรจะใช้สำหรับ ธาตุอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะขอเน้นที่ธาตุดิน เป็นพฤกษ์มังกรกันนะคะ ผู้ที่อยู่ธาตุดินนี้ในภายใน 3 เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ มีหินเสริมดวงที่สามารถช่วยทาง คุณได้ นำไปเสริมดวงได้บ้างไหมนะคะโอเคค่ะ วันนี้ก็จะมีไพ่สำรับของพระพิฆเนศมีของ 78 ดอนะคะ แล้วก็มีของไพ่ Rider Waite Angel Answer แล้วก็เราก็จะจบกันที่ไพ่จักระนะคะ ว่าดูว่ามีสิ่งอะไรที่ เด่นสำหรับเรา และสิ่งอะไรที่ด้อยสำหรับเรานะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะมาเปิดที่ไพ่ เราจะขอไพ่ 78 ดอก่อน นะคะ ไพ่ 78 ดอเนี่ยค่ะ จะเป็นไพ่ที่แนะนำเราว่าเราควรจะเดินไปทางไหน ตอนนี้เราก็จะมาดูว่าใน 3 เดือนเนี้ย มีอะไรบ้างที่เราควรที่จะ awareness นะคะ อันนี้ผู้ ต้องเรียนย้ำนิดนึงว่า ไพ่เนี่ยก็จะเป็นการดูแบบ general reading นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าต้องการดูไพ่ส่วนตัวก็ทักมาที่ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปที่เพจได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะ ของธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะ ขอ 3 ใบแรกค่ะ 3 ใบแรก จะเห็นว่าถ้าเราถามว่าในเรื่องของการงานนะคะ การงาน การเงิน ความรัก แล้วก็ครอบครัวเนี่ย ถ้าในเรื่องของ การงานเนี่ยก็มีการเริ่มต้นนะคะ มีการหว่านพืชหวังผล เป็นการช่วงเริ่มต้น แล้วก็ ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือ ในช่วงนี้อาจจะมีหนี้มากขึ้น หนี้แบบว่า หนี้ที่คุณจำเป็นจะต้องจ่าย อย่างเช่น อย่างค่าเทอมลูก หรือว่าบัตรเครดิต หรือว่าค่าผ่อนรถอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งในช่วงยุคโควิดเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึง ตัวปีศาจที่ตามเนี่ยก็คือแทนด้วยสัญลักษณ์ของหนี้นะคะที่ตามคุณมา ตอนนี้พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์พวกนี้ได้นะคะ ภายใน 3 เดือนนี้คุณจะมีอิสระทางการเงิน คุณจะมีอิสระทางการเงินที่จะทำงานเดินต่อไปได้นะคะ เพราะว่าการงานมันได้เริ่มต้นแล้วนะคะ อันนี้ถามว่าไพ่จะสนับสนุนเราในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือ1ดาบ อันนี้ก็คือยังไงซะงานที่ทำเนี่ยมันเริ่มต้นแล้วมันต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยประตูเนี่ยมันเปิดอยู่แล้ว แต่ในระหว่างทางมันก็อาจจะมีความซับซ้อน อันนี้มันเป็นเหมือนทางเขาวงกต มันมีความซับซ้อนที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องเดินผ่านไปให้ได้ เพราะมันเป็นเหมือนโอกาสที่จักรวาลยื่นมาให้คุณ ความสำเร็จกำลังจะมาเนี่ยภายใน3เดือนเนี่ยก็อยากให้คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆ ทั้งเรื่องการงานนะคะ การเงินให้มันสมบูรณ์ เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏก็คือเป็นภาพของผู้หญิงที่มีอิสระทางด้านการเงินการงานนะคะ เรามาดูขอไพ่อีก1ใบนะคะ อันนี้ค่ะ ก็คือสิ่งที่พอคุณทำงานเนี่ย มันก็เกิดความหนักเหนื่อยนะคะ เพราะว่าคุณมุ่งไปที่งานการงานการเงินนะคะ แล้วก็กลับไปฝัน เพราะฉะนั้นเวลานอนมันเหนื่อยนอน แต่ว่าแม้แต่การนอนเนี่ยคุณก็ยังฝันเห็นเป็นมังกร มังกรเป็นความมั่นคง มั่งคั่งร่ำรวยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เราลองมาดูไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ขอไพ่อีกใบหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าเป็นผู้หญิง อันนี้เป็นภาพไพ่ strength เป็นผู้หญิงที่มีปัญญาเก่ง เพราะว่าคุณจะเห็นว่า Infinity เนี่ยอยู่ตรงนี้ ถ้าเห็น Infinity เมื่อไหร่เนี่ย ก็คือคุณมีสติปัญญา
ขนาดบูยาช่วยมันจะหมดอายุแล้วนะ
แล้วประตูเนี่ยเปิด คุณหันหลังให้ประตูเนี่ย
เปิดมาเองนี่เอง
คุณมี คือหมายถึงว่าคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเอง
นะ
คุณก็จะหาในสิ่งที่คุณต้องการมาได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไพ่ 78 ดอ นี่เรามาถามถึงไพ่ 78 ดอเนี่ยจะเป็นการของเรื่องของการแนะนำ อันนี้ขอ 3 ใบจากไพ่ Rider Waite Rider Waite เนี่ยจะเป็นของการพยากรณ์นะคะของ Rider Waite ขอสรุปเรื่องนี้หน่อยค่ะ ว่า 3 เดือนเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นเดือนแห่งความรักที่จะกำลังจะเข้ามานะคะ ก็อาจจะถ้าคนโสดอาจจะได้เจอคู่นะคะ เพราะฉะนั้นหรือ คนโสดอาจจะได้เจอคู่ แต่ว่าคำถามประเด็นก็คือว่าเราจะแน่ใจได้หรือเปล่า เพราะว่าจะเห็นว่าถ้าเราแกะจากภาพเนี่ยผู้หญิงก็จะถามเทวดาว่าคนนี้ใช่ไหมใช่ไหมคะ แล้วก็ตรง ข้างหลัง นี่ก็จะเป็นภูเขา หมายถึงเรื่องของปัญหาที่จะเกิดมาตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเนี้ยอันนี้ก็เป็นดอกไม้ไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นงู ก็จะเกี่ยวกับพวกราคะตัณหา แต่ถามว่า Lover เนี่ยถ้าคนไม่มีคู่ก็ดี ถือว่าอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ เพราะว่าแสงอาทิตย์ออกมาเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่มีการเริ่มต้น แต่พอ มาดูใบที่2เนี่ยแสดงว่าคุณมีคนที่ให้เลือกเยอะ เพราะนั้นการที่เลือกเยอะเนี่ยเราไม่รู้ว่า ผู้ชายคนนี้แทนตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแทนตัวคุณว่าคุณเนี่ยจะเลือกใครดี จะเลือกใครดีนะ ก็มันมีให้เลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ยังลังเลสงสัยอยู่ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็อยู่ในฐานะที่มั่นคงมั่งคั่งนะคะ ก็ถ้าเป็นทั้งเรื่องถ้าเรื่องงานเนี่ยมันจะเกี่ยวพันมากับสิ่งที่เราทำสิ่งที่ไพ่ของ 78 ดอเนี่ยแนะนำไว้เนี่ยก็คือมีเรื่องของการเริ่มต้นทำงาน มีความสำเร็จของงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือ Queen of Swords เนี่ยก็จะเป็นเหมือนความมั่นคงนะคะ แต่ว่ามีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง แต่ว่าดาบเนี่ยก็คือขอให้ระวังในเรื่องของการพูดจาหน่อยในเมื่อแบบเราอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูง ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาว เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดอ่ะก็เราอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะฉะนั้น ไพ่ถ้าเป็นของการพยากรณ์ก็ใน2เดือนเนี่ยคนโสดก็อาจ จะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ ส่วน แต่มองแล้วเนี่ยก็คือไพ่ใบนี้มันจะสอดคล้องกันก็คือเป็นผู้หญิงแกร่งนะ เพราะฉะนั้นการที่จะคนจะเข้ามาหาคุณเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็คือคุณก็จะเป็นคนเลือกด้วย อันนั้นการจะตัดสินใจให้ดีเนี่ยคือขึ้นอยู่กับสติปัญญาของคุณเป็นที่ตั้งคุณจะไม่ได้ใช้อารมณ์ คนธาตุดินเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ใช้อารมณ์นะ จะใช้ตรรกะในการดำเนินชีวิต การเน้นการเปลี่ยนแปลงความมั่นคงต่างๆเนี่ยจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ทีนี้เรามาดูของไพ่ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศ ในเรื่องของความสำเร็จของการงานนะคะ ว่าใน 3 เดือนเนี้ยพระพิฆเนศ อยากบอกอะไรเราบ้างนะคะ ต้องการนำอะไรเราบ้าง มาดูในไพ่ใบแรกนะคะ พระพิฆเนศบอกว่า be candid be candid เนี่ย เพราะฉะนั้นในการทำงานเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการ ที่คุณต้องการมากที่สุดก็คือจักระที่ 6 จักระที่ 6 เนี่ยจะก็เป็นเรื่องของ เกี่ยวกับการสื่อสาร communication เพราะฉะนั้น การทำงานก็ต้องมีการสื่อสาร เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ ก็จะมองว่า ถ้ามองไปแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความ strength แข็งแกร่งอะเนาะไม่ง้อใคร แล้วก็ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือเป็นผู้นำ
ขอดู มูวี่นะ
อยู่แล้วผู้นำอยู่แล้วเนี่ยแล้วมีดาบอยู่ด้วยเนี่ยก็ยิ่งแสดงถึงอำนาจนะคะ
มันเหลือเท่านี้โอเค
เพราะฉะนั้นพระพิฆเนศได้เตือนว่าให้คุณเนี่ยระวังในเรื่องของการใช้คำพูด เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะไปกระทบกระเทือนใจของผู้ร่วมงานก็ได้ turquoise นะคะ lapis turquoise เนี่ยจะเป็นหินที่ช่วยในเรื่องของจักระที่ 6 ได้เยอะมากนะคะ จักระที่ 6 นอกจาก turquoise แล้วก็ ยังมี เดี๋ยวขอดูนิดนึง เพราะว่าหินเนี่ยมันจะเยอะมาก แต่ว่าคุณจะใส่ยังไงให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ หรือว่า ใส่แล้วเนี่ยไปเสริมโชคชะตาของคุณเนี่ย คุณก็ต้องรู้ด้วยว่าคุณพร่องที่จักระไหน แล้วคุณเอาหินเนี่ยค่ะ ไปเสริมดวงตรงนี้นะคะ จักระที่ 6 เนี่ยนอกจาก จักระที่โทษทีค่ะจักระที่ 5 นะคะ turquoise แล้วก็ kyanite blue kyanite aquamarine ก็ได้นะคะ แต่ที่ร้านเนี่ยก็จะมี blue aquamarine นะคะ Kyanite นะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยว ถ้า ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะออกคลิปในเรื่องของ สร้อยหิน Stone Believer เนี่ยออกมาตามจักระนะคะ อันนี้เพราะฉะนั้นพระพิฆเนศก็ได้เตือนมาในเรื่องของจักระที่ 5 นะคะ ในเรื่องของคอ ตรง throat จักระนะคะ อันนี้เรามาดูไพ่ Angel นิดนึงไพ่ Angel จะ สามารถให้คำตอบในสิ่งที่ เราต้องการอยากรู้ไหมสำหรับคนธาตุดินนะคะ คนธาตุดินมีความ มั่นคงช้าๆ แต่ว่า เติบโตไปในทิศทางที่มั่นคงนะคะ ถ้าถามว่าในเรื่องใน 3 เดือนนี้ ถ้า การงาน จะได้โปรโมชั่นโปรโมทหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป็นปีเริ่มต้นนะคะเราก็มาดูว่าตอบว่าอะไร ใบเราจะขอ3ใบนะคะสำหรับคำแนะนำ โอเค เราถามว่าจะได้โปรโมชั่นไหมใน 3 เดือนนี้ The situation will improve จะมีเหตุการณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงนะคะในองค์กรของคุณ Big happy changes ก็ ความเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นคุณก็จะ มีความสุขมากขึ้น ถ้าถามเรื่องของ timing ว่าคุณจะได้โปรโมทไหมคำตอบจาก Angel ก็คือ no นะคะ ณ ตอนนี้ใน 3 เดือนเนี่ยยังไม่มีการ เคลื่อนไหวใดๆทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็ มาดูในเรื่องของจักระนะคะ จักระทั้ง 7 จักระเนี่ยคุณ ตัวไหนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ตัวไหน ที่น้อยพร่องที่สุดสำหรับคุณ 1 2 3 4 5 มันมีทั้งหมด 7 จักระนะคะ แต่ว่าผู้เปิดสารเนี่ยก็จะดูให้ทีละจักระ จักระแรกคือ tricky นะคะ จักระที่ 2 เป็น gratitude จักระที่ 3 เป็น creation จักระที่ 4 เป็น growth นะคะ แล้วก็จักระที่ 5 เป็น victim ส่วนจักระที่ 6 เป็น recovery แล้วก็ miracle นะคะ ก็คือจักระที่ 7 เพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดก็คือ miracle นะคะ คือจักระที่ 7 จักระที่ 7 เนี่ยเราจะเรียกว่า crown จักระจะอยู่ส่วนข้างบนกระหม่อมของมนุษย์ทุกคนนะคะ ที่เป็นต่อมแกลน pituitary นะคะ ซึ่งต่อมเนี่ยถ้าทำงานร่วมกับตาที่ 3 จักระที่ 6 เนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ย สื่อสารกับเบื้องบน กับจักรวาลได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าในสาย spiritual เนี่ยค่ะ ก็จะเข้าใจว่า ตรงเนี้ยผลประโยชน์มันจะได้ในเรื่องอะไร ตอนนี้ Miracle เนี่ยถ้าเราจะใช้หินในการเสริมของจักระที่ 7 เนี่ยก็จะเป็น clear quartz ก็ได้ clear quartz selenite นะคะ howlite หรือถ้าใครที่มีกำลังพอก็คือใช้เพชรก็ได้ เพราะนั้น selenite เนี่ย ทางร้านก็จะมีแบบคล้ายๆเป็นหินดิบอะนะคะ ว่าจะเป็นประเภทนี้ อันนี้คือหินดิบของ selenite นะคะ ส่วน clear quartz เนี่ย ก็จะทำเป็นกำไลออกมา แต่ว่าจะแซมให้กับแต่ละจักระ เพราะว่าตัว clear quartz เนี่ยมันสามารถ กระจายพลังงานให้กับ ทุกจักระได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องควรจะเสริมเนี่ยก็คือ clear quartz หรือ selenite นะคะ ส่วนสิ่งที่เป็น weak point เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ victim victim ตรงนี้ก็คือในเรื่องของจักระที่ 4 หัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเหมือนกับ อะไรอะไรก็มาลงที่เรานะคะอย่างเช่นการทำงานเนี่ยเจ้านายก็ทุกอย่างเนี่ยมาลงที่เรา แล้วเราก็เหมือนเป็น victim หรือว่าเป็นประเภทที่ ทำตัวน่าสงสารนะคะให้คนอื่นสงสารอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนอื่นก็ให้อย่างเช่นมีการ ทำตัวว่าสงสารแล้วก็ให้ขอยืมเงินคนอื่นอะไรประมาณนี้ซึ่งตัวเองอ่ะเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำอย่างเงี้ยทำตัวเองอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจักระเนี่ยก็คือตรงจิตใจ เพราะฉะนั้นจิตใจเราเนี่ยจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่ง อันนี้คุณจะถ้าเราจะใส่ถ้าสีเขียวเนี่ยจักระ ที่ 4เนี่ยค่ะก็จะ red quartz เนี่ยrose quartz ตัวที่เป็น หินสีชมพูนะคะ rose quartz เนี่ยจะเป็นสีออกฉ่ำๆฉ่ำยิ่งเราเปล่งประกายเนี่ยมีออร่าออกมาเนี่ย rose quartz มันจะยิ่งฉ่ำมากนะคะหรือว่าจะเป็นพวกหยกก็ได้หาหยกนะคะหรือว่า green aventurine พวกเนี้ย ก็ ช่วยได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเสริมนะคะเสริมก็คือเสริมในจักระที่ 7 เพราะดีมากและ Miracle ก็จะมีเรื่องของถ้าคุณอยู่ในสาย spiritual เนี่ยค่ะมันจะพานำพาในเรื่องของ การที่เราเนี่ยจะ connect กับเบื้องบนกับจักรวาลกับพระเจ้าของเราได้คำว่าพระเจ้านี้ก็คือจักรวาลนะคะไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนก็ได้ ส่วน victim เนี่ยก็คือ ในเรื่องของหัวใจตรงใจเราเนี่ยใจเราเนี่ยเปิดที่จะ เป็นผู้ให้และผู้รับ เป็น unconditional love เพราะฉะนั้นเนี่ยให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนหรือว่า ไม่ได้ทำตัวให้แบบว่าน่าสงสารจนกลายเป็นเพื่อนน่ะเหยียดหยามเราได้หรือว่าให้คนอื่นเหยียบย่ำเราเหยียบย่ำหัวใจเราได้เพราะฉะนั้นก็ Green Aventurine เนี่ยก็คือควรที่จะมีเสริมเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นตรง Miracle ตรงนี้เดี๋ยวนะโทษที Miracle ตรงนี้จะเป็นตรงที่จักระที่7นะเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่คุณควรที่จะต้อง ลองนำไป apply ใช้นะคะตรงนี้ ก็ อยากให้ได้รับผลประโยชน์จากการที่เปิดไพ่แล้วก็ไพ่แนะนำว่าอะไรที่จะทำให้คุณไปปรับเสริมดวงในปีนี้ซึ่งสู้กับโควิดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ผู้ส่งสารก็ขอสรุปในภาพรวมก็คือว่ายังไงซะเนี่ยภาพใบแรกเนี่ยที่ออกมาเนี่ยคุณมีอิสรภาพในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนแต่ว่าคุณจะต้องไปเคลียร์พวกบรรดาหนี้สินทั้งหลายที่มันเร่งรัดเข้ามาค่ารถค่าผ่อนบ้านหรือว่าค่าเทอมลูกพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ถ้าคุณเคลียร์ได้นะคะคุณก็จะมีอิสระตรงนี้แล้วก็คุณก็จะมาโฟกัสที่เรื่องงานเพราะว่า พระพิฆเนศก็บอกไว้แล้วว่า คุณอาจจะมีปัญหาในจักระที่5โทรจักระอันนี้ก็ สิ่งที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการทำงานก็อาจจะเป็นพวก turquoise นะคะ แล้วก็ส่วนจักระอันนี้คุณอาจจะเลือกใส่อย่างละเส้นก็ได้หรือว่าคุณอาจจะ ใช้เส้นเดียวไปก่อนอย่างเช่นใช้ turquoise หรือ aquamarine นะคะในจักระที่6เพื่อการสื่อสารของงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือถ้าเราจะใช้พวก clear quartz เนี่ยค่ะที่จะเสริมในเรื่องของจักระที่7แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ victim ถ้าเราดูไปแล้วเนี่ยเรามีนิสัยที่ว่าทำตัวที่ว่าเป็น ให้คนสงสารอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูจุดของเราด้วยเพราะแต่ละคนจะต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องใช้ Green Aventurine แทนนะคะเพราะนั้นก็ดูตามความเหมาะสมดูตามกำลังทรัพย์แต่ถ้าคิดว่า มันช่วยเสริมดวงหินเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาอย่างช้าๆแต่ว่า มันเป็นเรื่องของความเชื่อถ้าคุณมีความเชื่อคุณใส่พลังเข้าไปมันความเชื่อนั้นมันก็จะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นหินที่ซื้อจากทางเราไปเนี่ยค่ะเราจะทำพุทธคุณเราก็ใส่อัดพลังงานเข้าไปเป็นพลังงานบวกเพราะฉะนั้นตอนที่คุณได้ไปเนี่ยคุณไม่ต้องเอาไปล้างเลยเพราะว่าเราจะทำให้หมดทุกอย่างก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าเพราะฉะนั้น ถ้าสั่งหินจากร้านแล้วเนี่ยก็จะ อาจจะประมาณใช้เวลาสักประมาณ1สัปดาห์ เนื่องจากเราจะทำให้ เป็น one by one นะคะเราจะไม่ทำซ้ำให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้มันก็จะเป็นเหมือน masterpiece ของตัวคุณเองนะคะแล้วก็ไปใส่พลังงาน นอกจากการใส่พลังงานจากที่ละทางร้านส่งไปให้แล้วเนี่ย คุณก็สามารถไปเพิ่มพลังงานของคุณได้ โดยการที่เวลาสวดมนต์นะเราก็เอาตัวสร้อยเนี่ยค่ะหินเนี่ยค่ะมาสวดมนต์ร่วมด้วยก็เป็นการเพิ่มพลังงานใส่ลงไปด้วยนะคะหรือ เดืออย่างฟูมูลอย่างเงี้ยค่ะก็จะเอาหินเนี่ยไปอาบแดดอาบแสงจันทร์นะคะให้เพราะว่าสิ่งพวกเนี้ยแสงจันทร์เนี่ยก็นำพามาเรื่องของการนำเป็นการชาร์จพลังงานบวกเข้าไปในหินให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้น ถ้า ตรงนี้ก็ ถ้าคน ผู้ที่ต้องการดูส่วนตัวก็ สามารถทักไลน์มาได้นะคะก็วันนี้ก็สำหรับคนธาตุดินนะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ